ครับสำหรับวันนี้นะครับ ทหารใหม่ก็ทำการ เยี่ยมญาติอีกหนึ่งวันนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับนี่เป็นสัปดาห์ที่2นะครับของการเยี่ยมญาตินะครับ เป็นยังไงบ้างถามผู้ปกครองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับครับครับดีครับ
น้องเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ก็ เปลี่ยนแปลงดีดีครับดีครับครูครับ ครับ ครับดี รู้สึกว่า จะได้ ข้อมูล ดีๆเยอะ ครับ
ครับ
ครับ ก็
มี
ไม่เหมือน อยู่ที่บ้านละ ตอนเนี้ย มาได้ประสบการณ์ได้ความรู้
ครับ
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 เพราะว่าปู่ก็ เป็น ทหารเก่าอยู่แล้ว
อ่า
ครับ <chuckles>
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับนี่มีอะไรมากินเยอะแยะเลย แม่ เป็นไงบ้าง
ก็
อิ่มไหม
สนุกอยู่อิ่มอยู่ครับอิ่มครับไม่รู้จะกินอะไรเลยครับ
อืม โอเคครับนี่ครับวันนี้นะครับครอบครัวมาเยี่ยมนะครับเดี๋ยวไปโต๊ะอื่นครับ ไปอีกโต๊ะหนึ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มี KFC ด้วยโต๊ะนี้ <laughs> เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
กับผมพลทหารธำรงชูชัยขออนุญาตตอบครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> เอออร่อย <laughs> อิ่มยังเนี่ย
ยังไม่ค่อยได้กินครับเพิ่งมาถึงครับ
โอเคครับนี่เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวถามสัมภาษณ์นะครับเป็นพ่อเป็นไงบ้างครับ
ล
การเปลี่ยนแปลงของน้อง
องขัดแบบไม่ต้องนะ
ไม่อ๋อ พ่อโอ้พ่อครับ
ก็ดีครับ มัน สะดวกดีครับได้มาเยี่ยม
ครับน้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ
ดีใจที่มาเยี่ยม ก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับผมเปลี่ยนแปลงที่ทรงผมอะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงเลยล่ะ อ๋อจำได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
นี่ครับ
ดูแลดีครับที่นี่ทหาร ครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ครับครับ
ครึ่งทางแล้วนะครับ ไปต่อขอบคุณครับ นี่ครับสำหรับอีกโต๊ะหนึ่งครับสวัสดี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 ครับเป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะที่ได้มาเจอลูกชายค่ะ
ดีใจนะครับ อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะที่ให้มาเยี่ยม
ครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ครับ
ได้อะไรกินวันนี้
วันนี้โอ้เยอะเลยครับแต่หมดไปแล้วครับแม่ทำกับข้าวมาให้ครับ
โอเค
ใช่ครับ
เป็นไงครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
มีค่ะ ก็ดูเขาแข็งแรงขึ้นนะคะค่ะ
อ๋อครับ
แล้วอะไรอีก <laughs> ก็ดีค่ะ ไอ้ที่นี่เขาดูแลดีอยู่ค่ะ ก็เบาใจ
ครับ โอเค ครับเชิญครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็นี้ครับก็เข้ามาอยู่ที่ห้องเรียนนะครับบรรยากาศนะครับ เป็นไงบ้างครับได้อะไรกินครับ
กินขนมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
คิดถึงพ่อ
ฮะคิดถึงพ่อ ดีใจไหมได้พบพ่อ
ดีใจค่ะ
โอเคครับสู้ๆนะครับใกล้ละใกล้ละใกล้จะฝึกจบแล้ว
สู้
สู้ๆ ครับบรรยากาศความน่ารักนะครับ อุ้ยของวันนี้เยอะเลยของกินเยอะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยได้อะไรกินครับเยอะแยะเลย
หลายอย่าง
<laughs> อันนี้มาจากที่ไหนครับ
มาจากศรีสะเกษครับ
โอ้ศรีสะเกษเลยเหรอครับ
แต่ พลทหารมาจากศรีสะเกษ
โอ้ยมาตอนไหนครับเดินทางมาเมื่อวาน
อยู่ที่สุพรรณครับแต่วันเลยแวะมานอนค้างคืนคืนหนึ่ง แล้วก็เช้าก็มานี่
ครับกินได้เยอะเป็นไงบ้างอิ่มไหม
อิ่มครับ
เดินทางมาไกลนะครับไกลแล้วครับน้องๆมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมครับ อะไรนะ
ก็ดูดีขึ้นนะครับ
อ๋อดูดีขึ้น
ครับครับ
เสียไปเลย ตาย
ที่นี่น่าจะสบายอยู่
สบายครับสบายแต่เวลาเราฝึกเราก็ฝึกจริงจังนะครับ
ครับครับครับ
ครับ นี่ครับ กำลังใจของทหารใหม่นะครับ นี่ครับ เฮ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยมีทุเรียนด้วยโอ้ เป็นไงครับวันนี้
ก็ดีใจได้มาเยี่ยมลูก
ครับ ได้อะไรมากินบ้าง
ได้หลายอย่างเลย
กินหมดไหมเนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับ
บอกความรู้สึกหน่อย
รู้สึกดีใจครับที่ผู้ปกครองมาเยี่ยมพ่อแม่มาครับ
อ๋อโอเคอิ่มไหมอิ่มไหมเนี่ย
อิ่มครับ อิ่มครับชื่นใจครับ
โอเค น้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมครับจากตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาครับ
ก็ ดูดีขึ้นนะดู ร่างกายก็ดูสมบูรณ์ดีขึ้นนะครับ
ครับ เท่ไหมครับเห็นแต่งชุดทหารแล้ว
ก็เท่นะครับดูเขาสดใสดีด้วยร่าเริงดี <laughs> ดีใจมากที่ไปเห็นลูกอย่างนี้ครับ
ครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ นี่ครับ ครับสำหรับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ นี่มาเยี่ยม หลานนะครับ สวัสดีครับ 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 มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
จากลำลูกกาจ้ะ
อ๋อลำลูกกา มาเยี่ยมเนี่ยยายมาเยี่ยมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้าง เห็นหลานนะครับ
รู้สึกดีอะ
เท่ไหมครับ ใส่ชุดทหารแล้ว
เท่มากแล้วก็ดีใจมากที่เขาได้เป็นทหารนะ
อ๋อครับ รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ ที่จะเห็นตอนแรกๆที่อยู่บ้านนะครับ แล้วก็มาอยู่ตอนนี้ครับ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงมากๆเลยเขาเข้มแข็งขึ้น
เปลี่ยนแปลง smart ขึ้นไหมครับ
จ้าเก่งขึ้นเก่งมากๆเลยอ่ะ
ไม่เปลี่ยนอย่างหนึ่งคือเป็นหลานยายเหมือนเดิมครับ
แล้วเวลามาอยู่ที่ค่าย คิดถึงไหมครับคิดถึงยายไหมครับ
ทุกวันครับ มีวันไหนไม่คิดถึงครับ
เห็นแต่งชุดทหารแล้วแบบเป็นยังไงครับรู้สึก
ภูมิใจมากเลย
ครับ อย่างน้อยแบบได้มีโอกาสรับใช้ชาตินะครับ
ภูมิใจมากๆใช่
ใช่ไหมครับ ได้อะไรมาทานบ้างครับวันนี้
อืม
ได้อะไรมาทานบ้างยาย
เนี่ย
มีหมูกรอบ มีไก่ทอด
โดนัท
มีโดนัทแล้วก็มีขาหมู แล้วก็ผัดผัก
ปกติยายทำอะไรให้กินที่บ้าน
เป็นแกงครับยายทำแกงอร่อยมากครับแกงเขียวหวานแกงมัสมั่น นะยายเนาะแกงส้ม บางทีก็เป็นผัดกะเพรา ยายเป็นคนทำกับข้าวเนาะ เคยเป็นแม่ครัวมาก่อน กับข้าวยายอร่อยที่สุดแล้ว นะ
นี่ครับ ของน้องนะครับ น้องทหารใหม่นะครับโอเคครับ โอเคยายกินข้าวยังครับเนี่ย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มอันนี้อิ่มอกอิ่มใจเห็นหลานแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจละ
พาเอามากินด้วยกันครอบครัว
ครับ
กินด้วยกันอิ่ม
ดีใจนะครับ เดี๋ยวก็น้องก็ มารับใช้ชาติด้วยกันนะครับ
ครับเต็มที่ครับ
ภารกิจ ฝึกเสร็จก็มีภารกิจต่อนะครับ ก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> มีความสุขใจดีใจ
อ๋อมีความสุข
ภูมิใจ
นะครับเห็นนะทุกคน
ทหารทุกคนรักประเทศไทย
หลานเป็นยังไงบ้างครับจำได้ไหมครับ เท่ไหมครับ
เอง <laughs> อดทนและมีความอดทน อยู่บ้านอ่อนแอมาก
ครับครับ
แข็งแรงก็ รักษาชาติประเทศชาติไทยให้ สมบูรณ์ ไป
ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับตามสบายนะครับครับครับ นี่นะครับบรรยากาศของน้องทหารใหม่นะครับได้กิน โค้กนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับได้กินโค้กนะครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับ
อร่อยไหมโค้กเนี่ย
อร่อยครับ
ผมว่าแล้วต้องอร่อยนะครับ ตอนฝึกนี่แบบว่ากินแต่น้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles> นานๆได้กินครั้งครับ
ชื่นใจเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเห็นตอนนี้ใส่ชุดทหารแล้วดูเท่ไหมครับ
เท่ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
ไม่ได้ครับน้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา
เปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
smart ดูเท่ขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้องก็มารับใช้ชาตินะครับ
ค่ะ
ดีใจไหมครับที่ได้แบบ
ดีใจค่ะ
ทำเพื่อประเทศชาตินะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้างเท่ไหมครับ เท่ไหม
เท่ค่ะ
ฮะ
เท่ค่ะ
เท่ค่ะ เป็นไง มาอยู่ในค่ายคิดถึงไหมครับคิดถึงไหม คิดถึง อ๋อน้องสาวคิดถึงไหมคิดถึงพี่ปะ
คิดถึงค่ะ
น้องสาวนะครับน้องสาว โอเคครับนี่ครับบรรยากาศความอบอุ่นนะครับครอบครัวนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้น้องๆทหารใหม่ในการฝึกนะครับในการฝึก อย่างน้อยก็มีกำลังใจนะครับเพื่อ จะฝึกนะครับฝึกจบเราก็ จะมาทำหน้าที่นะครับเพื่อรับใช้ชาติกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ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 เป็นยังไงบ้างครับที่มาเยี่ยมวันนี้
อ๋อ รู้สึกดีใจค่ะ ที่เห็นลูกชายมีความสุข มาเห็นแบบเขามีความสุขก็ดีใจค่ะ มาจากขอนแก่นนะคะ
อ๋อมาจากขอนแก่นแล้ว เห็นน้องเขาใส่ชุดทหารแล้วดูเท่ไหมครับ
เท่ค่ะ ดูภาคภูมิใจค่ะ ลูกชายเท่ แล้วก็ ยังหล่อเหมือนเดิม <chuckles>
มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นครับจากที่อยู่บ้านแล้วก็มาอยู่ในค่ายเนี่ยความรู้สึก
อ๋อ รู้สึกว่าเขามีวินัยขึ้น แล้วก็หุ่นดีขึ้นที่สำคัญหุ่นดีขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ดีค่ะ ได้มาฝึกความอดทน ฝึกการเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่
ค่ะ ได้เติบโตในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ต่อไปน้องๆก็จะได้มารับใช้ชาตินะครับตอนนี้ ก็ต้องแบบมาทำเพื่อชาตินะครับเพื่อคนอื่นครับเพื่อสังคมนะครับนะต่อไปนะครับ
ค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจไหมครับ
ภาคภูมิใจมากค่ะ ดีใจนะคะที่ได้มาอยู่กองนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับเอ้ยมีอะไรมากินบ้างครับเนี่ย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เยอะแยะ
<laughs> อุ้ยมะม่วงมะม่วงโอ้ นี่อย่าลืมแจกไอ้เพื่อนๆที่ญาติได้มาเยี่ยมด้วยนะ
เอามาให้หมดเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวได้กินด้วยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจครับที่ แม่มากับน้า
เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
อ๋อดีใจค่ะ
แต่งชุดทหารแล้วเป็นไงบ้างครับ
ภูมิใจค่ะ
เท่ไหมครับเท่
เท่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจากที่อยู่ทั้งบ้านที่มาอยู่นี่
อ๋อหลายเยอะเยอะเหมือนกันค่ะนิสัยใจคออย่างเลยมีระเบียบวินัยในตัวเองเยอะขึ้น สุดยอดเลยค่ะ
อยู่บ้านเคยตื่นตี 5ไหม
ค่ะ
ถามก่อนครับอยู่บ้านเคยตื่นตี 5
ไม่ครับ
เฮ้ยทำไมมาอยู่นี่ตื่นได้ครับ
เสียงระแวงเสียงนกหวีดครับ
แล้วมาวันแรกๆเนี่ยแบบว่าเป็นยังไงบ้างมาวันแรกๆแบบ ง่วงนอนไหมตอนตี 5ทำไมต้องมาเป่านกหวีดตื่นอะไรมา
ก็ง่วงครับยังปรับตัวไม่ได้ด้วยครับ
แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า ครูยังไม่เป่านกหวีดนี่ผมว่าต้องตื่นก่อนนะเนี่ย
ตื่นก่อน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ระแวงละ
นอนรอเวลา ใช่ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับได้อะไรกินครับเนี่ยขนม นั่งคุย โอเคครับผมครับ ครับหลังจากที่เราไปชมนะครับคลิป น้องทหารใหม่นะครับเยี่ยมญาตินะครับ สำหรับอีกหนึ่ง น้องๆนะครับที่ ญาติไม่มาเยี่ยมนะครับนี่เป็นไงบ้างไปดูกันนะครับเป็นไงบ้างครับญาติมาเยี่ยมไหมครับ
ไม่มาครับผม
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สารคามครับ
โอ้อยู่สารคามเนี่ย
สารคามเหมือนกันครับ
นี่ครับ
สารคามครับไม่มาไม่เป็นไรครับ กินกับเพื่อนเอาครับ
กินกับเพื่อนเอาก็ได้ครับ
นี่กินกับเพื่อน เป็นไงฝากอะไรถึงที่บ้านบ้าง
ฝากความคิดถึงครับ อยากเจอแล้วครับ
อยากเจอแล้ว
ครับ
ตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหม ที่มายังวันแรกมาไหม
วันแรกมาครับ
อ๋อวันแรกมาเนี่ย
เหมือนกันครับผมคิดถึงครับมาเหมือนกันครับวันแรกครับ
เนี่ย
วันแรกยันวันนี้ยังไม่มาเลยครับคิดถึงปู่ถึงย่าครับสู้ๆครับ
ฝากถึง ภาษาสารคามหน่อยว่าเป็นยังไงฝากอะไรถึงที่บ้าน
กินทอด
คิดถึงครับ
เอาภาษาบ้านเนี่ยภาษาบ้าน
ตอนคิดถึง
คิดฮอด
คิดฮอดเด้อปู่กับย่าถ่าเด้อบักลาเด้อกับบักลากลับไปได้ดีซะก่อน
นี่ครับขนมหนึ่งห่อเนี่ยโอ้ยเนี่ย ครับนะอร่อยนะอร่อยอร่อยไม่เป็นไรก็อาจจะอยู่บ้านไกลนะ ไม่เป็นไรสู้ๆนะครับ แล้วทำไมสารคามน้ำไม่ต้องประวัติสารคามน้ำไม่ต้องนี่คืออะไร
ขาวครับเราผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับได้ยินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วครับ
น้ำไม่ต้องท้องมันจะเสียเหรอ
ใช่ครับน้ำไม่ต้อง น้ำไม่ต้องท้องไม่เสียครับ
ท้องเสียทั้งเมาครับ
โอเคครับเนี่ยเป็นกำลังใจให้มาไงสู้ๆ
ครับสู้ครับ